สวัสดีครับ
แกะดองแกะหยังดีๆเด้อ
เอาดองทิมปะ
เอาไปนี่ละ ไปจำ
ตำตะตำตะตัวปูใส่มาแม่ ใครจะกินตำเอาฝนตก ตกลูก ตำบักยมครับตำบักยม ใครอยากกินน้ำ
อันผู้ใดตำอันบักยอบบัดนี้จานมาแล้ว
Hello everybody ตำมะยมนะครับเห็นบ่ตำบักยมตำบักยมตำเองครับ คุณแม่ปวดแขนไปขุดอีปูมาตำมาได้ ก็เลยตำกินเอง อันนี้คือบักพริก ใส่บักพริกก่อน อยากกินน้ำบอ นี่นี่ อ่าอ่านไม่ค่อยเห็นมาไหนกล้องเอียงกล้องเอียง นะครับ ใส่พริกลงไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เข้าไปวะ อันนี้ทุบไปแล้วครับมะยมเอาสากทุบมันค่อยสิตำเวลาตำในโคกมันสีบอฟงมันค่อยสีบอฟง เนาะครับนี่คือมะยมนะครับ เดี๋ยวแสบแสบอันนี้ละฝนก็สีตกฝนกำลังสีตกครับพี่น้อง สากเสีย ซ้ำนี่กับพ่อมั่งพริก อันนี้คือการตำบักพริกนะครับ ตำบักพริกไปก่อนนะครับเครื่องปรุงก็จะมีมะนาวมีผงชูรสมีปลาแดก แล้วก็มีน้ำปลานะครับ นี่ตำบักพริกให้แหลกก่อน เฮ้ยขึ้นหน่อยค่ะ อีกสักนิดหนึ่ง พริก สักสองสามหน่วยก่อนพริกขึ้นเน่าเถอะวะ ทำไมแบบพริกเน่าแท้ พริกแบบพริก น้ำลายแตกมันเออไม่กินก็แล้วสีตำครับแซ่บแซ่บ สลองเบิง เพราะว่าคุณแม่ปวดแขนครับก็เลยตำเอง อืม ตำลงไปแล้วนะครับ แล้วก็มี อีกับปูดองพร้อมครับนี่ใส่กับปูดองไปน้ำ พริกเหี่ยวครับพริกแห้งๆอันนี้นะครับ โขลกพริกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอา หมักยมนะครับมะยมที่เราทุบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไป ใส่มะยมทุบลงไปนะครับมะยมต้องทุบก่อนเนาะวันใส่อัน ใส่โคกเลยมันอันนี้ ตำยาก เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากันบายแดงจึงคืง เห็นไหมเห็นปะ นี่นี่ แดงแดงแดงนะครับแดงแดงนะครับ พอเผ็ดมาได้หรอมั้ง เห็นปะ ตำส่วนผสมให้เข้ากัน มืออาชีพครับตัวนี้ อืม
ตำนี่ปูแหลกๆก้อนตัว
ตามมานี่แล้ว เสร็จแล้ว
เอาบ่นี่ไปอีกบ่
อ๋อ แล้วก็ใส่ปู ปูดองครับ นี่ปูดอง ใส่ลงไปครับ ใส่อีกกระปูดองลงไปกับ beautiful นะครับ กระดองมันต้องใส่ด้วยเนาะแม่ นี่ปูดองปูดอง เตรียมคืออย่าง นี่ พี่โอ๊ตเราจะไม่กินน้ำมาสัน พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต ย่างไปหามันนี่จิ เสร็จแล้วก็ตามอีปูให้แหลกนะครับอีปูอีปูดองครับ ใส่อีกจากสองตัวกันเออใส่หมดเลยก็ได้ เหลืออีกสามตัวครับใส่ลงไปเลยครับเอา เอา กระดองไหม นี่ปูบิวแต่ฝูบ้านมือก็ดำ นี่ครับใส่ปูลงไป เสร็จแล้วก็ตำปูกับ อย่างนี้กับบางโยมไม่เข้ากัน นี่ อืม นี่ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับหอมหอม ยับนี่จะมา ถ้ากันเห็นมั้เห็นมั้ นี่อาจจะอ่านไม่ค่อยชัดมาเลยนะครับอ่านไม่ค่อยได้เพราะว่ามันตั้งกล้องไว้เอียงเอียง นี่ครับ ในนี้ก็จะมีมะยมนะครับนี่มะยมยมมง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 ยมเอาเฮีย แล้วก็มี นี่ ปูดอง ตำยั่วยั่วให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ น้ำตาล พอสมควร อืม พอ เปลือง เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัว อันนี้คือผงนัวนะครับผงนัวก็คือผงชูรส ใส่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือ เพจแพนเค้ก <laughs> ใส่จากอุ้ยหลายคน รักใส่เอาก็ได้เดี๋ยวเขาเห็น มึบใส่ไปสองช้อนนิดๆนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำปลาตาปลาหมึก นี่สักนิดหนึ่งใส่หลายเพราะว่า ปูดองก็เข้มอยู่แล้ว แล้วก็แม่โขง แล้วก็ใส่แม่โขงลงไป แม่โขงก็คือ ปลาแดก
ปูไก่เข้มแล้ว
ปลาแดกปลาแดกครับปลาแดกใส่ขวดเราไว้ เออ แล้วก็เขย่านิดนึงนะครับนี่คือปลาร้านะครับใส่ปลาร้าลงไปประมาณ นิดนึง เข้มปะวะ นี่พออุ้ย อ้าหอมหอม เสร็จแล้วเราก็ยั่วให้เข้ากันนะครับ ชีวิตสุขสันต์ นั่ง วิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน ตำให้เข้ากันนะครับแล้วก็ยั่วยั่วยั่ว everything jingle bell เข้ากันครับ นี่ ซิมเหมือนกันนะครับ อืม บาด ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึง มันหวานเข้มเอ้ยมันสมโพดและใส่สแม่โขง ใส่แม่โขงก็คือปลาแดก ปลาแดกต้มนะครับอีกนิดหนึ่ง นี่นะครับ โอ้ my god กูได้อยากกินมากินเด้อพี่ มะยมนะครับเหลือถุงบางไง ตามกันได้ครับเดี๋ยวมันติด ตามทุกอย่างให้เข้ากันครับ มะยม อีปูดองปลาร้าน้ำตาลผงชูรสครับ น้ำปลานิดหน่อย อายเช็ดแขว ป๊าบ ฝีมือ แม่ถ้าทานได้บ่ กระดองล่ะ กระดองปูล่ะ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ตำมะยมปูดองนะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมา แบบนี้นะครับ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมครับ เออสำหรับอีปู กินกับข้าวก็ได้ครับอันนี้ผมจะกินกับข้าวแล้วครับ กินข้าวเหนียวกับ บักยมนี่แหละครับ เห็นไหม เสร็จแล้วครับ ตำมะยมนะครับกะซิมี่ ปูดองนะครับมีปูดอง มีอีปู มีกระดองปูนะครับ ปูดองไปขุดมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่ ขาอีปู นี่ตำมะยม <laughs> It's very good นะครับ today หาแนวเห็ดตัวไหนเรามื้อนี้ เก็บของกันเด้อบาทอ่านมันก่อนอ่านขอความมันก่อน อยากกินน้ำมาด้วยครับน้ำลายไหลจ้าโอ้ยน้อเจ้าแม่ท่อมน้ำลายแตกซะเลยแซ่บแซ่บครับ ซิมเมืองมือหนึ่งนี่ฝีมือระดับภาการ สากสาก <laughs> เอาโคกไปแช่น้ำก่อน มาแล้วครับมาแล้ว ครับกสิแล้วนะครับเลยไปกินกันนะครับบักย่อมตามบักย่อม แซ่บแซ่บ อีปูดองเห็นไหมครับเห็นอีปูดองบอ สาวปิ่นอยากเห็นหน้าคนทำจะเห็นค่ะ very good ครับนี่คือปูดองเห็นว่าปูดองมาเท่า นะอีกระปู เห็นเนาะ นี่นี่ขามันขาอีกระปู กินกับข้าวก็ได้ครับพร้อมจะกินกับข้าวเหนียวนะครับเพราะว่า ไม่อยากกินตำหุ่ง ไปกินกับตำมะยมกินกับข้าว แซ่บๆครับตำมะยมกับกินกับข้าวได้ด้วยกัน นี่ปูดองนะครับ แล้วก็นี่ขามันนะครับ เห็นบ่โอ้ตาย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 พี่น้องเลยสิ เสียชีวิตก่อนหิวกันมา น้ำลายแตกเลยเนาะพุ่นนะ เบ้ย ในเมื่อนสิตำหมกต้องให้กินนะครับเอาเมื่อนสิเออตำมะม่วงแต่ไม่เป็นตำหมกต้องเพราะว่า เมื่อนสิไปเอาบักต้อง มาตำนะครับ กินกับข้าวนี่เอ้าข้าวเหนียวไปใส่ แม่เขาใส่ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ถอดกล้องออกก่อนครับ ถอดกล้องออกจากขาต้องก่อนเด้อ อันนี้ค่อยมาเก็บเทียนหลังก็ได้กินก่อน นี่ครับตำหมักย่อมเบอร์ is very good อีปูดองคุณนะ คุณนะคุณนะ เห็นชัดปะครับว่าคือสั่นแถกล้องกันเลย นี่คืออีปูนะครับอืมมะยมนะครับ มือดำดำพี่น้องคุณนะ ถือแดดหลาย คุณนะแซ่บคัก ชนะนี้กินทุกคนมากินน้ำกันนะครับ ยั่วกันอีกล่ามากินเด้อ ถ่ายทอดสดให้เบิ่งซื่อๆ
งานมันนี้เกี่ยวของ
ฮะ บังยมครับตามบังยมนะครับผู้ใดให้รู้ตามบังยมนะครับ เดี๋ยวมือจะตามบักต้อง ตำบักต้อง ตำบักต้องนี่บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่อีกระปูเนาะใส่แต่บักต้องย่างเกี่ยว นะครับนี่ปูดองคุณแม่ขาดีดากระไดกระดาอยู่ ชื่อทอมครับบ่แม่นชื่อทิมครับโอ้กินมื้อนี้เด้อว่าซั่นคุณแม่เอิ้นแล้ว กินมื้อนี้เด้อว่าซั่นเดี๋ยวไปกินก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาอีกเทื่อหนึ่งในเมนูถัดไปนะครับผม สวัสดีครับไปกินกันเด้อ I'm I'm sorry นะครับสำหรับคนที่น้ำลายแตก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า